นี่ไง
หุยมีกั้งตัวใหญ่จังอ่ะ
กุ้งกั้ง แล้วก็มีเนื้อด้วยค่ะ
เก่ง แซลมอนแซลมอน
ใส่แมส เอานี่ของใครอ่ะ
ของจิ๋วอะฮะ
จริง แล้วแซลมอนเป็นไงคะ
หลังจากเล่นน้ำเสร็จก็ไปกินอีกแล้วค่ะ
ได้เวลากินน่าจะเป็นห้องที่ห้อง
อีกแล้วนะคะ
Element นะถ้าจะไม่ผิดวันนี้จะเป็นบาร์บีคิวซีฟู้ดบุฟเฟ่ใช่ไหม
บาร์บีคิวซีฟู้ดบุฟเฟ่
เดี๋ยวนะ
ใช่ค่ะ
คือมื้อนี้นะคะ
ห้องอีลิเมนต์นะคะ
ชื่อว่า Marvelous Barbecue Seafood Buffet at Element ไปเลยค่ะ
แปลว่าอะไรครับ
Marvelous แบบว่าใหญ่โตอะบาร์บีคิว
ว้าว
ใช่ไหม Marvelous
เราจะกินลงไหมคะ
<laughs> ตายเลย
โหยกลิ่นมันแบบว่าหอมไปทั่วตึกเลยฮะ
นี่ไง
หุยมีกั้งตัวใหญ่จังอ่ะ
กุ้งกั้ง แล้วก็มีเนื้อด้วยค่ะ
เก่ง
นี่ก็เป็นอย่างนี้ มี rock lobster ก็คือกั้งค่ะ ตอนนี้เขากำลังไม่ถึงเวลานะ เรามาก่อนเวลา
อืม
นี่ปูปลา
อืม
ถูกไหมเราแข่งกินกันไหมคะ
นี่
แข่งกินเหรอ
อันนี้อะไรอ่ะ
กล้าไหมล่ะกล้าไหม
ซี่โครงหมู
แม่
อุ้ย
บาร์บีคิว
มันน่ากินเนี่ย
โอ้ my gosh แม่เรามาแข่งกินกันไหม
ไม่แข่งไม่เอา
ทำไมอ่ะ
ไม่ต้องแข่ง อ๋อเขามีว่าจะให้ทำอะไรนี้มังกุ้งทอดกระเทียมพริกไทย
แล้วเราก็เอาที่หนีบมาหนีบไว้
ปลากระพงนึ่งซีอิ๊วปลาหมึกสามรสแล้วก็หอยตลับผัดชาค่ะ
เราไม่น่ามาก่อนเลยค่ะ
อ้าวแปลว่าอะไรคะ
เพราะว่า station มันยังตั้งไม่เสร็จค่ะเพราะว่าถ้าตั้งเสร็จแล้วเราก็สั่งได้เลยไงค่ะ
นี่กินได้เลยนี่มีคนกินแล้ว ค่ะ
ไปบอกเขา
ข้างในมีอีก
ข้างในมีอีกเออ
อันนี้นะคะเวลาแกะซีฟู้ดใช่ไหมคะมือมันก็จะขาวเขาก็อันนี้ให้ล้างของใหม่ได้ด้วยนะคะ
มีน้ำมะนาวไม่ใช่ให้กินนะ
ไม่ได้กินนะคะ
อันนี้ให้
ลองกินดูดิ ลองดู
ไม่เอามั้งคะ แซลมอนแซลมอน
ใส่แมส มีแซลมอนข้าวปั้นหน้าแซลมอน
หูจิ๋วไม่ใช่แค่นั้นมีเต็มเลย
นี่อย่าออกอาการมาก
ดูสิ
ป่ะใจเย็นๆป่ะ ตรงนี้เป็นญี่ปุ่นนะ แล้วก็ตรงนี้จะเป็นแบบ ซีฟู้ด on ice แบบ
อ๋อแบบเย็น
on แบบเย็นถ้าแบบร้อนเผาก็ไปเอาข้างนอกใช่ไหมใครชอบกินแบบเย็น
พูดถึงกุ้งดูเขาแบบมีระเบียบวินัยมากตัดหนงตัดหนวดนะ
สวยงามใช่
เออ
มีระเบียบวินัยมีหอยมังไม่หอยนางรมด้วย
บ้านเราไม่กินไอ้จิ๋วนะตัวหนูกินแล้วหนูบอกอร่อยนี่ใช่ไหม
ใช่มันจะลื่นๆดีค่ะ
ทำไหม
อันนี้เป็นเหล่า
แต่ว่าจะต้อง
เครื่องเคียง
น้ำจิ้มพร้อมเคียง เฮ้ยน่ากินอ่ะ เป็นแซลมอน grill นะ แล้วโรยด้วยพิทาชิโอ
ไม่เคยเห็น
ส่วนอันนี้เป็นไส้กรอก
ไส้กรอกอีสา
อุ้ย
อีสาน
น
แปลกมาก
ไก่ย่าง เดี๋ยวเราพาไปดูตรงนู้นต่อค่ะ
หัวเท่าไหร่แคมุน
อ๋อ อันนี้ยังไม่ทราบนะคะ <laughs> เดี๋ยวไปเช็คให้ค่ะ
เดี๋ยวไปแยกราคา
อ๋ออันนี้เป็น station ตับห่าน
ยังไม่มายังไม่มา
อ๋อเขายังไม่ทำ
ไม่มา
ค่ะ แล้วก็อันนี้จะเป็น
ต้มยำกุ้งแม่น้ำ
ต้มยำกุ้งแม่น้ำ
นี่อุ้ย
ต้มยำกุ้งตัวเบ้อเร่อเลย
อุ้ยต้มยำกุ้งเมื่อกลางวันอร่อยมากนะขอบอก
ใช่ ซุปครีมไก่นะคะ อันนี้เป็น
นี่เป็นมัน
baked potato
ฝรั่งอบนะคะ
อ๋อ
อันนี้เป็นแบบสะอาดเหรอหอยแมงภู่อบชีส
หอยแมงภู่อบชีส และอันนี้ปลากระพงย่างย่างโช
ใส่ซอส
ริโซครีม โห ชื่อยากมาก
ย่างอะไรนะคะ
โชริโซครีมอะไรไม่รู้ อันนี้อกเป็ด
อกเป็ดอบซอสส้มอันนี้เป็น
อกเป็ดซอสส้ม
แกงเขียวหวา
เหมือนกลางวันเลย
น
แต่อันนี้เป็นลูกชิ้นปลา ไก่
ไก่ผัดเม็ดมะม่วงน่ากินมากอันนี้เป็น
ผัดผักเหมือนเมื่อกลางวันแน่เลยใช่
ผัดผัก
อ๋อ แต่ว่าเรียงเป็นระเบียบสวยงาม
อืม
แล้วก็ข้าวผัดปู
อันนี้ข้าวผัดอุ้ยดูหน้าตาน่ากินมาก
โอ้ มีปูเต็มเลยอ่ะ
ข้าวเปล่าช่างมันผ่านไป
ข้าวเปล่าค่ะ
แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นสลัด
แล้วก็มีพวก
อันนี้มันเป็นแซลมอน
หนูไม่ชอบอันนี้นะมันจะลงควันนิดหน่อย
ใช่เหมือนหมักน้ำมันน่ะ หนูไม่ชอบหรอก
อืม
หนูไม่กิน station ญี่ปุ่นนั่นเถอะ
ผลไม้แบบเรียงรายกันแบบ
โอ้ยสวยงามมากแกมันมีส้ม
ใช่
เนี่ยส้มน่ากิน
อุ้ยมีเงาะด้วยจิ๋วชอบเงาะมากเงาะอันนี้หยิบไปได้ไหมคะ
ใช่น่ากิน ไหน เขาให้ประดับหรือเปล่าลูก
อ้าว
แต่ก็น่าจะหยิบได้
ได้มั้งคะลองชีสเค้กสตรอเบอรี่ค่ะ น่ากินมาก อันนี้เป็น
นิวยอร์กช็อกโกแลตเค้ก
นิวยอร์กช็อกโกแลตเค้กป๊าป๊าเสียใจด้วยนะคะ
อันนี้ทาร์ตผลไม้เหรอ
อันนี้เป็นทาร์ตผลไม้อันยักษ์นะคะอุ้ยสวยมากเลยค่ะ
อันนี้จะมี crème brûlée มีมูสมะม่วง
ไหนคะ
คาปูชิโน่เขียว
เนี่ย crème brûlée น่าจะเป็นมูสมะม่วง แล้วก็อันนี้เป็นสตรอเบอรี่สักอย่างอ่ะ
น่ากินมากเลย crème brûlée
มีชาเขียวด้วยนะแคมุน
คาปูชิโน่ชาเขียว
คาปูชิโน่ชาเขียวแล้วก็ crème brûlée คาราเมลอันนี้ค่ะ
อันนี้อะไรคะ
สตรอเบอรี่ shortcake
shortcake อันเนี้ย
ช็อกโกแลตมูสเค้กเป็นมูส
อันนี้ช็อกโกแลตมูส
อุ้ยน่ากินอ่ะ
อันนี้เป็นมะม่วงนะคะแล้วก็เหมือนเดิม
และอันนี้เอาไว้สำหรับจิ้มฟองดูผลไม้
โอ้โหนี่ที่จิ้มแคมุนที่อื่นไม่เป็นแบบนี้นะดูดิ นี่ที่นี่เป็นสตรอเบอรี่
ดีงามมาก
เสียบไป
จะกินไม่ไหวแล้วนะคะ
เนี่ยพอจะอิ่มอยู่เลยไง
นี่รู้แต่มันเห็นแล้วมันห้ามใจไม่ไหวอะค่ะ สวยงามนะคะแล้วซอสมันเอาอันนี้ใช่ไหมคะ
ไอ้มวลนี่อะไร ซอสอยู่ในนี้ลูก
เป็นแซลมอนดิบม้วนค่ะ
ไม่กินซีฟู้ดเหรอลูกอยากกินแซลมอนมากกว่าเหรอ
อร่อยมาก จิ๋วน่าจะกินทั้งซีฟู้ดแล้วก็แซลมอนแต่ว่า เด็กจิ๋วชอบแซลมอนมากกว่า
เขาไม่ถูกกัดแบบทีละนิดทีละนิดนะลูก
กินเฉพาะแค่ตรงที่จิ้มซอสไงคะ
อ๋อไม่งั้นจะเหม็นข้าวเหรอ
ถ้ามันไม่จิ้มมันจะคาวเลยค่ะ
นี่ของแม่ไปเอาอาหารทะเลมาอย่างปิ้งมาอย่างละ1ชิ้นก่อนชิมว่าชอบอะไร
ก้าง
แล้วก็มีอาหารนี่แซลมอนพิชาชิโอเอาข้าวผัดปูมาด้วย แล้วก็ปลาอบซอสอะไรที่มันชื่อยากๆอ่ะ <laughs> แต่ว่าน่าจะเป็นเกี่ยวกับมะนาวเพราะกลิ่นมันแบบมะนาวมะนาว
คือ
นี่ของใครอ่ะ
มันจิ๋วไหมฮะ
จริง <laughs> แล้วแซลมอนเป็นไงคะ
จะบอกให้นะคะใครเป็นสายแซลมอนแบบเด็กจิ๋ว
เธอเป็นสายแซลมอนเหรอจ๊ะ
รับรองฟิน
ทำไมอ่ะเพราะแซลมอนเยอะดี
ใช่แซลมอนแบบว่าเนื้อแบบว่าดีมากไม่ต้องกลัวว่ามันจะแบบว่าไม่สะอาดเลยนะคะที่นี่แบบดีมากค่ะคุณภาพแซลมอนดีมากนะคะ
ดีมาก มีไส้กรอกอีสานด้วยเอามา2 เม็ดชิม ก็อร่อยดีถั่ว แต่อันนี้ ปลากระพงอันนี้อร่อยมาก ที่มันเป็นซอสครีมๆเปรี้ยวๆอ่ะ ไม่รู้เรียกอะไรชื่อยากๆเมื่อกี้ค่ะ <laughs> ไปดูคลิปเอานะคะ ย้อนกลับไปดูเอา
ไม่ดูกั้งที่นี่ก็ตัวใหญ่นะคุณมนดูดิ
ดีมากค่ะ
ใหญ่กว่าที่อื่นเนี่ยที่อื่นบุฟเฟ่ที่อื่นเนี่ย
ใช่เนื้อมันเยอะ
มันจะเล็ก
ปกติเนื้อมันจะแห้งๆแฟบๆใช่ป่ะอันนี้เนื้อมันเต็มๆ
อืม
เดี๋ยวนะพอเรากินเสร็จนะเดี๋ยวจะบอกราคาว่าเท่าไหร่แต่ตอนนี้ยังไม่บอก เพราะว่ายังไม่รู้
ไม่เอา เดี๋ยวจะใช้มือไปเลยแล้วกันนะคะเดี๋ยวค่อยล้าง
แล้วที่เมื่อกี้ไม่ได้ใช้มือเหรอ
ใช้มือจับช้อนไงไอ้จับตะเกียบ
อ๋อป้าเล่นมือ
เป็นมุกเป็นมุก
ใช่ไหมคะ
สดไหม
สดป่ะกินรู้ป่ะเนี่ย
สดมาก
ไม่หนูกินเป็นรู้ป่ะว่าอันไหนสดไม่สดเป็นยังไง
ไม่รู้ค่ะ แต่ว่าอันเนี้ยค่ะคืออร่อย
เป็นเด็กอ่ะเด็กมักจะไม่รู้ป่ะ
เขาบอกว่าเนื้อหลวมไหม
ถ้าหลวมแปลว่าสดเหรอคะ
เดี๋ยวก่อน
หลวมไม่สด
ไม่ใช่ <laughs> จิ้มนี้ นี่นะคะออกมาแล้วเดี๋ยวจิ้มก่อน ก็กลางๆอ่ะก็สด
อันนี้เป็นสเต็กเนื้อออสเตรเลียนะคะที่เด็กจิ๋วไปหนีบเอาไม้หนีบไปหนีบมาเมื่อกี้นะคะ
เป็นไง
มันสุกเกินไปป้าหนูบอกแล้ว
สุกนะ
งั้นเดี๋ยวป้ากินให้เดี๋ยวไปสั่งใหม่
หนูชอบดิบๆใช่ไหม
หนูชอบแบบดิบกว่านี้
ได้
เดี๋ยวชิมกั้งก่อนนะว่ากั้งเป็นไง น้ำจิ้มก็รสชาติกำลังดีนะใช้ได้ อร่อย
โอ้โห
โอ้
ไหนอุ้ยโอ้โหใครแกะให้อะฮะ
น่ากิน ป๊าป๊าค่ะ
นี่แม่จะกินกุ้งเหมือนกัน ห้าม ใหญ่เกินเป็นไง อร่อยหวานไหม
อืม อร่อยมาก
กินแบบว่าคำเดียวไม่หมดตั้งแต่ กุ้งดีมาก กุ้งสดกุ้งสด
กุ้งสดกุ้งสด
เอามา2ถ้วยในคราวเดียวเลยเหรอ ทำไมอ่ะอันนั้นบลูเบอร์รี่เอาออกทำไม
เด็กจิ๋วไม่ชอบกินบลูเบอร์รี่ค่ะ
เอ้ารู้เหรอว่ารสชาติเป็นยังไง
รู้ว่าต้องอร่อยอยู่แล้ว
เออ ทำไมอ่ะไม่อร่อยเหรอ
อร่อยมาก
มันคือ
มันคือครีมบูเล่
มันอร่อยมาก
เอาตักคำใหญ่เลยนี่มันอ้วนนะครีมบูเล่มันอ้วนมากเลยอ่ะแต่มันอร่อยใช่คือมันจะเป็นเหมือนคาราเมลคัสตาร์ดหรอหรือไม่รู้อ่ะ
คล้ายๆสังขยา
คล้ายๆสังขยาไทยแล้วหน้ามันอ่ะ จะโรยด้วยน้ำตาลแล้วก็พ่นให้มันกรอบๆอ่ะแล้วนี่อาหารคาวอิ่มแล้วเหรอ มาหวานละ
เน้นหวานค่ะ
อาหารอร่อยมากแล้วก็
อร่อยมาก
มีหลากหลาย
ของหวานก็ดีมาก
กิน ของหวานก็ดีพิมพ์กินครีมบูเล่ไปกี่ถ้วย
ไอติมก็อร่อย
ไอติมเพราะว่ามันจะมีอัลมอนด์ที่โรยกับ crumble อร่อยมากเลยค่ะ
กั้งตัวใหญ่นะกั้งตัวใหญ่
กั้งตัวใหญ่
สดกุ้ง
ก็บอกราคา มันจะมีราคาเต็มอยู่ที่ 1,800 ต่อหัวแต่ว่าล่าสุดเขาบอกว่าขายที่ไทยเที่ยวไทยคือ999บวกบวก
อืม
ก็คุ้มอยู่เพราะว่าซีฟู้ดแน่นมีรวมแบบอะไรนะพวกผลไม้แล้วก็แบบลายก็แน่นน่ะคือโอเคเลย
ญี่ปุ่นญี่ปุ่นดีงามมาก
ญี่ปุ่นดีงามใช่ไหม แซลมอนใช่ไหมคะ
งามมากค่ะ
ดีงามมากค่ะ อุ้ยมีไฟตรงนี้ด้วยอ่ะ
อุ้ยเราไม่เคยเห็นมาก่อน
เราไม่เคยเดินตรงนี้ไงเราลงลิฟต์ตลอด เอ๊ะเรามาถูกทางปะวะลูก